สวัสดีครับคุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการออนทัวร์รั้วทหารแล้ววันนี้พบกับ ไม่มี พิธีกรหญิงของเราหายไปไหนครับวันนี้แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้หมูแมนครับเดี๋ยวจะพาลุยเดี่ยวไปเลยกับการพาน้องพลทหารมาเลือกตั้งไปกันเลย ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 นะครับจะสังเกตได้เลยนะครับว่าน้องๆพลทหารของเราทุกนายนะครับจะต้องสวมแมสนะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่ทางด้านนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขนะครับที่จะมาคอย เอา เจลแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็มาคัดกรองพร้อมกับตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับก่อนเข้าไปเลือกตั้งนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังจากที่น้องๆนะครับได้ทำการเลือกตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปสอบถามความรู้สึกของน้องๆดีกว่านะครับว่าหลังจากที่เลือกตั้งไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกกันยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีครับที่มาได้เลือกตั้งครับ
แล้วน้องเอมอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ยังไม่ได้มาเลือกตั้งบ้างครับ
ฝากเหรอครับ ถ้าเธอเลือกตั้งไปแล้วอะเมื่อไหร่เธอจะเรียกเราบ้างอะครับ
ว้าวสุดไปเลยครับ
รู้สึกดีครับที่ทางหน่วยให้โอกาสได้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับ ก็ช่วยกันออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ เลือกคนดีเข้าสภาครับ
และนี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP พิเศษนะครับกับการพาน้องพลทหารนะครับหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะครับมาเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงหน้าที่ของพลเมืองที่ดีนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ต้องฝากคุณผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามพวกเรานะครับกับรายการออนทัวร์รั้วทหารครับไปแล้วครับสวัสดีครับ